สวัสดีครับ เกษตรลืมเข็มขัดวันนี้เพื่อนๆดูสิครับได้ปอฟางมัดเอา <laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ ไม้ยืนต้นนะครับที่ มีชื่อของตองจองกับไม้ยอดนิยมที่สุดในเมืองไทยนะครับ ไม้ยอดนิยมที่สุดของเมืองไทยคืออะไรครับ ราคาแพงมากคือไม้ทะยูงใช่ไหมครับพยูงหรือทะยูงนะครับ อันนี้คือ ทะยิง นะครับทะยิงทะยูงเพื่อนๆรู้จักไหมนี่คือต้นทะยิงนะครับ ใน วงการไม้ล้อมเพื่อนๆเขาเรียกว่านางกวักครับ นี่ครับต้นนางกวักกวักเงินกวักทองกวักโชคลาภวาสนาเพื่อนๆมีติดสวนไว้บ้างหรือยังนะครับเราไปล้อมต้นเล็กๆมาปลูกนะครับอันนี้ประมาณ ปีกว่าๆแล้วเพื่อนๆนะ สวยนะครับสวยนะทรงต้นก็ดีเพื่อนๆดูทรงต้นดีมากครับ ก็จะเป็นพุ่มออกคล้ายๆฉัตรอย่างนี้นะครับแล้วต้นก็สูงเนื้อไม้สวยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลย อืม ไม่รู้บางที่นะครับเขาบอกว่าผลทานได้ด้วยนะ แต่ของเรายังไม่เคยเจอผลเขานะครับ เป็นไม้กินผลชนิดหนึ่งแต่ที่ผมสงสัยก็คือ ทะยิงของเขาเนี่ยครับกับทะยิงที่เป็นนางกวักเนี่ยเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนาะเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่สำหรับนี่คือทะยิงนะครับมีชื่อคู่กับทะยุงมานานแล้วนะครับพยุงทะยิงนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆไม้ยืนต้นเนื้อสวย ผลทานได้ เพื่อนๆมีติดสวนหรือยังนะครับ ผลไม้ร้อยปีเมืองไทยครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ